And now, Warner Brothers Pictures presents a special sneak preview of the motion picture 300.
สวัสดีครับ ผมเด็กชายปฏิภาณ เจริญสุขครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายศิวกร วิจรุตเกรียงไกรครับ สวัสดีครับ ผมเด็กชายมนตรี ภูเก็ตธนชัยครับ
Spartans! Prepare for glory! Be afraid! Sparta will burn to the ground!
แหล่งกำเนิดบริเวณชายฝั่งทะเลอีเจียน หมู่เกาะต่างๆ และดินแดนกรีซ สภาพภูมิประเทศเป็นหุบเขาทำให้แต่ละรัฐเป็นอิสระต่อกัน กรีกสมัยประวัติศาสตร์ กำเนิดอารยธรรมไมนวน การค้นพบเครื่องปั้นดินเผาตัวอักษรบนเกาะกรีซ มีการก่อสร้างวังใหญ่โต ต่อมาถูกรุกรานจากพวกไมซีเนียน และต่อมาเป็นพวกดอเรียน ยุคมืด การค้าขายถูกพวกฟินีเซียนเข้ามาขยายอิทธิพล โฮเมอร์ อีเลียด โอดิสซี ยุคคลาสสิกมีลักษณะเป็นนครรัฐ เรียกว่าโพลิส มีกษัตริย์และขุนนางปกครองนคร เริ่มใช้ระบอบประชาธิปไตย สงครามเพโลพอนนีเซีย เอเธนกับสปาร์ตา ทำให้มาซิโดเนียเข้าครอบครองกรีก สมัยพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช เรียกว่ายุคเฮลเลนิสติก มรดกที่สำคัญของกรีก สถาปัตยกรรม ชาวกรีกจะให้ความสำคัญกับเทพเจ้า เชื่อว่าพลังธรรมชาติจะให้คุณและโทษได้ อำนาจลึกลับนี้ขึ้นมาจากเทพเจ้าเป็นผู้บันดาล วิหารบูชาเทพเจ้าพาร์เทนอน ประติมากรรม สะท้อนให้เห็นถึงลักษณะธรรมชาติ เทพเจ้าจึงเหมือนมนุษย์ งานในยุคแรกจะตรงๆ แข็งทื่อ สมัยคลาสสิกเริ่มมีลักษณะพลิ้วไหว และสมัยหลังจะแสดงถึงความปราดเปรียว ความทรมานของมนุษย์ จิตรกรรม ภาพวาดในยุคแรกนิยมพื้นสีแดง คนสีดำ วาดบนภาชนะ ยุคเฮลเลนิสติก มีการนำกระเบื้องสีมาประดับ เรียกว่าโมเสก นักปราชญ์ที่สำคัญของโลก เฮโรโดตุส โซเครติส อริสโตเติล เพลโต
This is Sparta!
A lonely road crossed another cold state line, miles away from those I love, purpose hard to find. While I recall all the words you spoke to me, can't help but wish that I was there and where I'd love to be. Oh yeah. Dear God, the only thing I ask of you is to hold her when I'm not around, when I'm much too far away. We all need that person who can be true to you, but I left her when I found her, and now I wish I'd stay. 'Cause I'm lonely and I'm tired, I'm missing you again. Oh no.